ครับผมดีใจครับเคยไปดูทีนึงครับ ตอนนั้นที่บาร์ซ่าแข่งกับแมนยูที่โรมมั้งโอ้โหวันนั้นยิ่งใหญ่มากครับนี่ก็ดีใจที่มาเยือนเมืองไทยครับผม
ใช่
ครับ
ก็ดีใจครับเพราะว่าวันนี้มาครบทีม
ครับผม
ทั้งเนย์ม่าร์โอ้โหขวัญใจผมเลย แล้วก็เมสซี่ ซึ่งมันเป็นขวัญใจหลายๆคนวันนี้ก็มา full team แล้วก็
ครับ
เป็นอะไรที่แบบว่าเขาเรียกอะไรสนั่นอวกาศ เพราะว่าเป็นทีมจากต่างดาว
ดาว
เออ
ครับ
นะฮะ
ก็ยังไงที่สำคัญสุดก็ต้องขอขอบคุณทางช้างด้วยครับที่พาทีมบาร์เซโลนาครับมาเยือนประเทศไทยก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นประวัติการณ์ผมก็ไม่รู้ว่าโอกาสแบบจะได้มีโอกาสมาดูบาร์ซ่าแต่ในเมืองไทยหรือเปล่า มีโอกาสได้ดูเมสซี่อิเนียสตาฟาเบรกาสหรือว่าเนย์ม่าร์เนี่ยมาเล่นที่เมืองไทยหรือเปล่า ผมว่านี่ถือว่าเป็นโอกาสดีๆมากครับ
ครับผมโย่ง
อ้าวผมมีบทพูดด้วยเหรอ
มีครับ
เอาเหรอนึกว่าเป็นตัวประกอบก็ดีใจครับได้มาเจอเพื่อนๆแล้วก็ได้ดูฟุตบอลที่น้อยน้อยคนนะที่จะมีโอกาสเจอบาร์ซ่าครบทีมขนาดนี้แล้วก็ได้ดูทีมชาติไทยของเราด้วย
นะฮะ
นะก็เชียร์ทั้งสองทีม
ครับ
เชียร์ทีมอะไรครับ
เชียร์ทีมชาติไทยครับวันนี้
อ๋อ
แล้ววลีของคุณนะครับที่พูดทั้งวันนะ
ครับ อะไรของคุณอะไร ไม่มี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 ผมมันรถถังฝั่งธนเว้ย
อ่า
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณช้างด้วยนะครับ ที่นำทีมระดับโลกนะครับ อย่างบาร์ซ่าครับมาให้พวกเราได้ดูกัน วันนี้ก็เต็มที่ครับทั้งทีมชาติไทยแล้วก็บาร์ซ่าครับ
ครับผมโอ้โห
ครับ
มาถามสกอร์
บาร์ซ่าเที่ยวที่แล้วเนี่ยที่ไปอุ่นเครื่องมา
ชนะซาน
เบาๆ
8-0
เฮ้ยนี่ทีมชาติไทยนะเว้ย
ครับ
ทีมชาติไทยนะเว้ยอย่ามาเทียบดิ
ใช่ เนี่ยเหมือนผมเนี่ยดูดิ
สิงห์ออส
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า จะเท่าไหร่ก็ช่างแต่ว่าเราก็ขอให้ทั้งสองทีมเล่นเต็มที่
แล้วก็ที่สำคัญทางช้างอัดฉีดให้ทีมชาติไทยด้วยถ้ายิงเข้าได้ลูกละ1 ล้านบาท
คิดว่ายิงได้ไหม
ต้องได้ครับ
ต้องมีสกอร์
เพราะว่า
ลุ้นให้ทีมไทยมีสกอร์
เพราะได้ตังค์นักบอลได้ตังค์ไงนักบอลได้ตังค์ไงลูกละ1 ล้านบาทช้างอัดฉีด
ขาขวิดเลยทีนี้
ใช่
แล้วนี่ไม่ร้อนเหรอใส่มาสองตัว
บาร์ซ่าไม่ลบบอลให้ไทย
ไม่ร้อนเหรอ
รักรักทั้งสองทีมไง
อ๋อ
ครับ
โอเคอ่ะพี่ชายมาจากไหนพี่ชาย
พี่ชายผม <laughs> ไปถ่ายละครครับ ก็ต้องสมน้ำหน้าครับผมอดมาดูครับวันนี้
เห็นบ่นอยู่ว่าอยากมาดู
จริงครับผม แต่ว่าเขาไม่ว่างเลยครับ
อ่าฮะ
แล้วน้องชายครับน้องชาย
ใคร
น้องชาย
ไม่มี
อะไรของคุณเนี่ย
นี่ครับพี่ชาย
โอเคครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็รู้สึกว่าประเทศไทยโดนต่างดาวบุกค่ะ <laughs> คือไม่ธรรมดาจริง ๆนะคะ ก็อย่างแบบสมชื่อจริง ๆ ก็แต่คือสำหรับเราเนี่ยเราก็สองใจค่ะเราก็เชียร์ทั้งสองทีมคือไม่ว่าทีมไหนยิงเข้าประตูเราก็จะดีใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็เลยส่วนตัวก็เชียร์ทีมไทยด้วย แต่ว่าก็เป็นแฟนคลับบาร์เซโลนาด้วยค่ะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็สนุกมากๆ วันนี้ก็ขอบคุณเบียร์ช้างด้วยนะคะ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ แล้วก็คิดว่าจะจัดเรื่อยๆ แล้วก็ให้พวกเรามาอีกบ่อยๆ
ใช่ก็ขอบคุณนะคะเบียร์ช้างเพราะว่าคือดีใจแทนนักบอลไทยนะคะ ที่มีโอกาสที่จะได้เล่นกับทีมที่แบบเก่งแบบว่าที่สุดเออกิ๊บเก่งมากคือพูดง่ายๆว่าขอบคุณแทนชาวไทยทุกคนด้วยที่สามารถอยู่เมืองไทยมาที่สนามแบบว่าราชมังแล้วแบบว่าได้ดูทีมแบบบาร์เซโลนานะคะกับทีมชาติไทยเล่นกันแบบนี้ก็เจ๋งมากๆค่ะ ขอให้มีอีกเรื่อยๆค่ะ
โอ้จริง ๆ แล้วคือกิฟเป็นแบบก็คือจะเป็นแบบแฟนคลับบาร์ซ่าอยู่แล้ว ก็คือชอบชอบชอบหลายคนเลยอะค่ะ จริง ๆ ก็แบบเมสซี่ก็แบบเก่งมากเนาะแบบเออ
ค่ะสำหรับไอไอมีโอกาสที่ได้ไปดูที่สนามที่ตอนที่ไปบาร์เซโลนาด้วยนะคะก็ถามว่าการแข่งขันเท่ากับตอนที่ไปดูตอนที่แข่งกับว่าบาร์ซ่ากับมาดริดไหมตอนนี้บาร์ซ่ากับไทยนะคะก็พูดง่ายๆว่าเขาเต็มที่มากๆเพราะตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 7 แล้วค่ะ ยังไม่รู้เลยว่าจะจบที่เท่าไหร่นะคะคือพี่เขาไม่ยั้งจริง ๆ แต่ก็ตอนนี้ก็เอาใจช่วยทีมชาติไทยค่ะ อย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งประตูแล้วก็ต้องดูนะคะว่าสกอร์ตอนจบจะเป็นเท่าไหร่ค่ะ โหที่นู่นนะคะคือทุกคนมากันเป็นกิจวัตรประจำวันเป็นครอบครัวพาพ่อแม่ลูกมานั่งกินถั่วมานั่งดูกันอะไรเงี้ยนะคะก็แต่คือพอเขามีได้ดูบ่อยๆ แต่ที่สำหรับไทยวันนี้นะคะรู้สึกว่าทุกคนตื่นเต้นมาก ตั้งแต่ข้างหน้าประตูตั้งแต่เข้ามาข้างในคือทุกคนแบบเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดี เพราะว่าถือว่าเป็นทีมที่สุดยอดในใจของคนไทยหลาย ๆ คนที่อยากได้มาเห็นวิธีการเล่นการวิ่งของเขาว่าแบบโอ้มันต่างดาวจริงหรือเปล่า แล้ววันนี้เราก็ได้เห็นว่าเออเขามาจากนอกโลกจริง ๆ ต่างดาวจริง ๆ ค่ะ ค่ะก็สำหรับไอซ์นะคะก็ขอเชียร์ทั้งสองทีมเลยนะคะ เพราะว่าก็รักชาติไทยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าเป็นแฟนนะคะปลื้มบาร์ซ่าอยู่ก็ขอให้เล่นแบบเต็มที่ค่ะ ขอบคุณมากๆที่แบบว่ามาเล่นที่ไทยแล้วเล่นแบบเต็มที่แบบนี้นะคะ ไม่ต้องออมมือกันเลย เพราะว่าคนไทยทุกคนอยากเห็นแบบว่าการเล่นการโชว์ฝีมือแบบเต็มที่แล้ววันนี้ก็ทำให้เราได้เห็นว่าเออเขาเต็มที่จริง ๆ ค่ะ
ค่ะก็เชียร์ทั้งสองทีมนะคะ คนไทยทุกคนก็เชียร์ทีมชาติไทยด้วย แล้วก็เชียร์บาร์ซ่าด้วยนะคะ นานๆจะมีโอกาสได้มาเตะกันทั้งทีอย่างนี้ก็สนุกมากเลยค่ะ